ฮะ เฮ็ดหยังสุกินน้อมื้อนี้พ่อครัวเฮา ใส่ซบมือละ
โอ้ กำลังสิใส่ซุปมือคนตำข้าวปุ้น
เซ็ดมือเสือคือบ่เซ็ดให้มันแห้งน้อบาดนี้
เออมันได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ
ซบมือบ่แห้งมันเข้าบ่ได้เด้อันเป็นยางให้มันติดตัว อันเพิ่นกำลังสิเฮ็ดตำเด้อพี่น้องตำข้าวปุ้นน่ะนะตำข้าวปุ้นตำมั่วนั่นน้ำแก้ว
คนเอาดอก
น้ำแก้ว ข้าวปุ้น
ตำมั่ว
เฮ็ดเป็นตำมั่วเพราะว่าอันนี้นี่ก็ซ้ำเพราะว่าต้มข้าวปุ้นหลาย มั่วใส่กันกับผักกับหยังนะ ลูกซีนแน่ ถอกใส่กันเลยบาดนี้ เอาลงไป มีอันน่ะ ปูอัดเนาะ ลูกซีนแล้วก็
กะหล่ำ
ลวกลวกผักกะหล่ำลวกผักบุ้ง
เขือ
มะเขือน้ำ แล้วก็ตำน้ำซอสคนใส่กันเลย มั่วลงไปเลย ตำข้าวปุ้น ใส่ลูกซีน
บ่แม่นตำข้าวปุ้นที่นี่เนาะคนข้าวปุ้นที่นี่ซาวข้าวปุ้นที่นี่
คนข้าวปุ้นเลย ห่วยตำบักพริกแล้วเลย
แม่นบ่ แม่นก็แม่นซั่นน่ะ แซ่บคือเก่าหั่นล่ะอันใดก็ได้ เอิ้นชื่อใดก็แซ่บเลยนะตามถือกินนี่เพิ่นตัว เพิ่นว่า อ้าว เดี๋ยวว่าซบมือขาดก็ยังใหม่ๆอยู่นี่ โอ้ยหอมละ พุ่นน่ะ ยังผักบัวเกี่ยวได้มาใส่หน่อยนึง
ห้อยเทิงเทิง
ห้อยหน้าเทิง เอาจิ้มเบิ่ง สุดยอดบ่นี่นะ
จิ้มแล้วบ่เนี่ย
จิ้มต้องใส่มือตัวจับมันจังแซ่บ
อย่าซีมนางดังเด้อเห็ดน้ำบ่ได้ มา มันอดซีมบ่ได้ดอก
อะไรต้องได้ชิมสองคำตัว จึงหูได้ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บส่ำใด อืม เอาละ จะจางหน่อยนึงบ่
อืมเกิดว่า
จางหน่อยนึง
อย่างหน่อยนึง
ใส่น้ำปลานะ
น้ำตาลองมึงดู
อืม
เดี๋ยวมาละบัดนี้อันนี้เป็นอันน่ะ ปิ้งตีนหมูเด้อพี่น้อง
อืม
เอือบแล้วก็ปิ้งนะ มีแกงน้ำ อันนี้มันตำมั่ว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 เบิ่งน่ะ
เว้ารถแล้วเอ้ามักว่าคนคนย้อนตุ้มหัวเราพาเป็น
เป็นอะไรบัดนี้ แท้จีบอก
เห็นบ่
มาเมตา
จบหาเธอหมด
ตรงวันอิด ตื้อ
กินตีนด้วยเนี่ย
ฮะ
เห็นได้บ่ล่ะ
เบ้าดีๆเลยกินตีนด้วยเนี่ยฮ่า
อ่ะก็กินแล้วมันอ่ะก็เดี๋ยวว่าขามัน
เห็นได้อยู่บ่ล่ะเหรอ
มาสุดยอดกินตีนหมู
มาได้มาได้มาได้ อันนี้นี่มีลูกกินบ่ได้เด้อกินได้อยู่อ่ะ
บ่บ่ไม่กิน
อย่างกินกินแล้ว
อืม ก็แล้วยันสด
อันใดมันก็บ่กินเอาอีหล่ะ
ไม่เห็นตอนเลือดมันจะกินได้
มันบ่ทอตำข้าวปุ้นนี่มันบ่กินตำนี่นะ
ห่วยของมือดีมันใจผ่ากันยังวะ
อ่ะก็อันมีหยังนั่นน่ะของดีนะบ่
ของกันเอง
อ้าวก็ฝากได้ก็บ่ได้อู้จะไปกี่ที
ของไผของมัน ของไผของมันตัว
ลาแต่กัน
อ่าจะกันเอา
หมื่น
แม่ลงไปเบิดขาหมูนี่แหละมันอยากบ่ได้
คนนั้น คนนั้นสงสัยหิวแฮงเอาอยู่มมมมมมมบ่ปากบ่เว้าบ่หยัง
ไปเว่าเรื่องหยังเว่ารถ
<laughs> อิงเพิ่นยังสิล้มบ่
ตอนหิวแล้วนี่ไม่ได้มาถามนี่เด้อ
หิว
ใจเขามาพร้อมอีกแต่ว่า
หิวแฮง
มุมนับยับลงมา
จะกินได้บ่
อืม
หิวแฮงอันใดก็อยากกันบ่จับเอาจับเอาเว้ย
อืม มันมีผู้คนมาถามนี่นี่หัวยะไปขั้นฟ้อยไรภาคอยู่ตุสาวอ่ะ
เสียหล่นมา
ว่า อิ่มแล้วก็มีความเมาอีกแล้ว
อืม
อ๋อกินอิ่มจังสิล่ะ ไปที่มามาโลดอะไรเงี้ย
มันก็กีบยากเหรอ
ว่าอยู่
โอ้เป็นมีบ่ได้ตัดเดี๋ยวก็ปุ่นบ่ได้ตัด
เด้ซ้อมก็
เอาซอเอาซอม
บ่นะ
มีเอาซ้อมตักลงไปใส่ถ้วยตัวเอง
มา
ตอนมากินบ่แซ่บอันนี้
ตักใส่ถ้วยนะไปใกล้ๆปากนะตักใส่ซ้อม
โอเค บ่ยากดอก
ตักซื้อๆแล้วก็จังค่อยคีบอยู่ถ้วย
เดี๋ยวจะได้ลุกขึ้นตอนนี้มันยาวเด้
ขั้นสั่นมันก็คีบยากที่เก่าค่ะแบบ
ล่ะ ไม่อย่างก็มันวอดวอดหนึ่งทีวะ
That's a lot, Grandma.
เด็ดพักใบเดียววันนี้ไหมโอ้โต
เฮ้ยมันกินให้มันก็บ่ดีแล้วตอนมันกินผักให้ ก็สิง่ายปานใดได้เป็นเรื่องกิน
หลวงพ่อผู้งามหั่นล่ะเนาะ
นิดหน่อย
อืม
หลานกู
งามผู้งาม จะสิกินได้อันใดก็ได้
งามกะล่า
น่ะ
งามบ่งามเดี๋ยวไม่ตู้ก็เว้นหน้าดอกเนาะ
บัดใส่ซ้อมตักละง่ายแม่นบ่
สามเดือนนู่นเลยเป็นวะ
ต้อง
สักสามหรือสี่หรือปีนึงแล้ว
นี่ บ่ธรรมดา
จานบอกเกี่ยวจะมือครับ
อืมมันละบ่ทอดซ่อมอีพ่ออีแม่เอาให้โอ้
โอ้ย
มันสุดน่าล่ะ
ซ้อมมันตักง่าย
อืม เราอีพ่ออีแม่ ให้มานี่โอ้สุดยอดตัว
อืมอืม
เนี่ยซ่อมอีพ่ออีแม่ให้มานี่ลูกกึบ
บ้านเจ้ามีบ่ พวกนั้นเขาเจ้าเว้ากันอยู่วิดีโอ
มีหยังล่ะ นี่พักอะไรไม่ไปเด็ดกิน
ไปซอย
เสื้อละใบคือบักคือบ้งนี่เบิ่งเบิ่งลุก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 ไปตู้
ซอย
Thank you.
ตู้ไอ้เขาอีแม่กันซี่แล้ว
หืม
เป็น
อีกแล้ว
เป็นสโตกของเขามา
แซ่บหลาย
อืม
โอ้
อันนี้
คอยอยู่หัวใหญ่เลยเขาจะส่งเข้าไป
ไม่ยังไง
Crab.
ไปที่โต๊ะ
คือว่าเราป๊อกอันนี้ถามหาหน่อย
นั่นเมื่อปูปูอัด
โอ้ เอารอบมือปวด
จะให้ข้าวแล้วก็ บายแล้ว
มาขาดแค่ปะเนี่ย เออขอย่อแม่มนี้ยก
มุกหน่อยนึง
อือฮึ
เห็นถ้วยเออ
อีกสามมือมันเขาก็จะไป
อืม
เขาจะแล่นลงไปจอร์เจียก็ขึ้นมา
มึงโทรมาแล้วหรอ
เออโทรมาแล้ว เดี๋ยว
Are you still sick, sister?
มัน บอก
Yes, because of you.
เมื่อไหร่เราออกมึง
Oh.
มันแรกแหละ
ไปจักเกีย
Whose fault is that?
ไปจอร์เจียแล้วก็ขึ้นมา
Bitch, I just said you.
แคตาโนกาแล่นเหรียญน้องแม่มแถวนี่มือละพันมันให้
เออ
ยาแมน
อืม
ใครก็นั่งกินแต่เบียร์นี่จิตตายก่อนนะมันท่านได้เงิน
อันนี้กุ้มบ่ล่ะ
มาเด้อมาเด้อมือกลองเด้อ
นี่กุ้มบ่ล่ะเขาแลนมาแลนมามาพี่แลนขึ้นมาพี่ไปพี่
Oh, I'm thirsty.
มันก็กุ้มละตู้
ห้านตะเกียวนะ หาเงินพิเศษต่อ
ตำกับปุ้นมื้อนี้แซ่บหลาย
ตู้นี้ว่าเรื่องว่าเรื่องนึงแล่นไปเรื่องนี้เจ้าเอ็ดข่อยงงเลยได้ดิ
โอ้ยเจ้าตาฟังให้ข่อยเว้าสุดก่อนความเว้าข่อยนะคันข่อยเว้าบ่สุดน่ะมันมันบ่ได้ตัว
มา
คนมันมี อันติ๊กตักความเบ้า
เอาล่ะครับสดคันยังไงเด้อ
I don't have nothing on my plate.
เอา ตักเอาตัว โอ้ย
ยังได้เบรกไว้ขึ้นรถบ่ได้เหรอ
อืม
It takes a minute.
เอาเอาชามมา
อืม เขาอยู่ว่าใส่สอนตักใส่สวยแล้วจังไป ใกล้ๆปาก
Ew, what is that? Gross.
ผักสลัดซื่อๆเออผักกันนะผักบ้ง
อืมพอละวัดหันจังเอาไหม
ลวกผักบ้ง
แม่นบ่เอาบักเอาบักแข้งบักแข้งข้าเจ้าให้นะตำซะอีกอะโก้ยครบบักแข้งแตกเปาะเปาะ
อือฮึ
มีตัวแห่งบ่ได้เอาใส่ซื่อๆตัว
นั่นแหละสุดยอดแหละแม่เมี่ยนเนี่ยอาจจะบักเขือ
อือฮึเขาได้เอาแต่มะเขือใส่
อันนี้มันแหน
ต้องกินไม่ไปหนาให้มันเน่า
นั่งเคี้ยอยู่หันให้ได้สิได้กินง่ายลูก
Oh, I don't know what this is, so.
จะสมัครอันนั้นขามส้ม
ขาม
Oh, why does it look like that?
ขามส้ม
เอามาคำเปลี่ยนนะลูกคำนึง
อือหือ กินเด้บิสกิต
อืม
กินยังซี่บ่ได้ตัว
คือเห็นแมนเอานั่น
อ๋อกระดูกกระดูกใหญ่ๆมันก็แหนกวบกวบหัก
รออยู่มือสาวนะ
เออล้างดีๆพุ่นน่ะหั่นน่ะ
ได้
แม่เพิ่นไปล่างแล้วป่ะ
โอ้ยมันมีรสเผ็ดรสเค็มหั่นบ่ได้เด้ เจ็บท้องโลด
มีเหรอเพชรน่ะ มีคอดกระดูกต้มเฝอนี่
ก็ฮู้ว่านัวก็บ่ได้นะมันเจ็บท้อง
ไม่รู้แล้วเจ็ดท้องกันติเอออุจจาระเละใส่อยู่แถบนั่นแหละ
มันกินอาหารคาวบ่ได้
นี่ตาเจ้ายิงแขวอีกอย่างคนเดียววะ
I know, see?
เฮีย
Creepy.
แม่น
อืม
เขาเล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์
นี่คือตอนเป็นบ้าหมูเราขึ้น ยิงแขวพี่ซี่
ก็มีเป็นภาคเป็นตอนด้วยหมดเลยแอปเปิลวันพวกไหนอ่ะ ธรรมดาเลย
ต่อกันก็ต้องเฮ็ดเป็นแอปเปอร์โซ่ บ่ต่อกันก็ซึ่งไผขึ้นมัน
ดื้อ วางกันเหรอ
อืม นั่นตัว
เอาเอาขึ้นทรง
เอาคืนส่งแล้ว
อืม
ใครมีแต่คนเท้ากินเบิดเนาะ อยากกินไข่บายเข่าอยู่
มีในหันเห็นอยู่หน่วยหนึ่ง
เอ๊ะ
อือหือ
มันมาสอนเท้าไปแล้วบ่เนาะ
ยัง
มา
เด็
อย่าเด้อเจ้า โอ้ วิต้าเลย ลูกเอาข้าวเหนียวข้าวเย็นไหมไม่ตู้ กองนะ
เป็นไปนี่ละแค่บ้าน
Feel kind of sick.
ใครทอดกีดังก็จะเอาบ้ายเขา
อืมมันคือเบิดสองหน่วยเข่าเบิดสามปั้นหมดไง
อืม
มัน ว่าบอกลูกคนก็เอาของ
ไข่เตาไข่แล่นแซ่บสุดเท่านั้น
ต้องเก็บ สนใจนะกันตูโมโหสักอย่างเลย ไม่ไปสนใจกับบ้านกับเมืองเขาดื้อ ยังใครจักจันเองมันก็ท่านได้กินได้น่ะ บอกคุณลุงว่าซื้อไว้ฟรีเซอร์ให้คอยได้เด้อกันแล้วบอก
เออขอยังใครยังมีอยู่กินอยู่ป่ะเจ้า
โอ้ พาเอาไปทอดค้าไม่ค่อยน้ำตายซะ ฟังเว้ย แต่ใครไม่มีให้กันกินนะเว้ย อันนี้บายนี่บายไข่เต่า
เจ้าหาตัวก็ยังยากเลยเนาะ เดี๋ยวไข่มันอยู่บนไหนวะ โอ้ผักบุ้งสดนี่กินกับแซ่บ
ในต่ำก็มีผักบุ้งลวก
มันเด็ดกับมันปง มันบ่มันเด็ดหนูก็ แกมามันเป็นกินเนาะ
ประตูก็บ่มากินข้าววะ
ไม่กินเราก็แซ่บแต่
เอาก็แซ่บ
เราเครียดกินข้าวแซ่บ
ทุบทำไมเด้ เป็น
ก็สองเดือนละ
โอ้กินซุปน้อยละ
อืม
หา ของมักคน
เอากับซุปหน่อไม้แล้วเนาะบ่อยากเลย
ว่าฟังคืนนี่ จงไม่อยู่อ่ะจง ไม่หลายจงได้จงลูก
ไปอยู่กับเจ้า มีสองมีสองกับเดียว คันกับเดียวบ่ทันฮอด
อืม
เบิดก่อนเบิดแต่เมื่อคืนนี่เว้ย
เฮ็ดแซ่บกับเป็นกินอยู่ดอกทางเฮ็ดบ่แซ่บคือข่อยเฮ็ดนี่โอ้โห ออกลงให้หมามันก็ยังบ่กินเลยพวกหมาอีการหมาอีดำ
เอ้าทั้งกินทั้งจมตัวนี่ หมดเด้อพี่น้อง
เว้าเรื่อง เว้าเรื่อง
แต่ว่า
เราพาก
เจ้าของ
มันเผ็ดคอยกินคอยซ่าๆไป
เว้าเรื่องเจ้าของเฮ็ดกินบ่แซ่บ
เราพากสู่ฟัง
ทั้งกินทั้งจม อืม ไปไหนถอยหลังละอิ่มแล้วบ่ อืม อิ่มละ ไปละ
ไปแบบสามเก้าน่ะ
เขียนไว้นะอืม
กระดูกนี่แม่นบ้าอีตองเนี่ยเอามาทิ่มใจหมอง
เผ็ดคือกันเฮากันนะ
สร้างแม่เท่ากับลูกเขย
ข่อย
เผ็ดละอืม
เนี่ย หักเขาพี่ลึกพี่โลจนหนิงคิงอะไรแล้วมันนั่งกายขากันกินข้าวอยู่
เอาพอกันซะคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ตำข้าวปุ้นแซ่บอีหลี